ยันไม่คิดแต่งงาน แพท ณปภาฝากถึงพีชานนท์ถ้าเหนื่อยก็ออกจากชีวิตไปได้เลยยันไม่คิดแต่งงานไม่ท้องอีกถ้าอยากมีให้ไปหาคนอื่น ถือเป็นอีกคู่ที่หลายคนจับตามอบบงสำหรับความสัมพันธ์ของนักแสดงสาวแพท ณปภากับแฟนหนุ่มรุ่นน้องพีชานนท์ที่แฟนๆต่างลุ้นว่าจะไปต่อหรือไม่ อย่างล่าสุดสาวแพทก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวความรักผ่านรายการถกข่าวทอล์กของเพื่อนสนิทเจนเจนจินดาในช่อง ยูทูบ นอกห้าหัวว่าคนใหม่ ที่เข้ามาก็จะพูดกับเขาเลยว่าเหนื่อยหน่อยนะเพราะคุณดันมาอยู่กับคนที่ผ่านชีวิตมาแล้ว เราไม่ใช่คนโสดเราเป็นแม่ม่ายลูกหนึ่งเขาคงต้องเหนื่อยเราพูดกับเขาทุกวันถ้าเขาเหนื่อยให้ออกจากเราไปได้เลยปากกับใจตรงกันตรงมากตั้งแต่มีลูกทุกอย่างชัดเจนตรงมาก ถ้าเขาอยากแต่งงานอยากมีโมเมนต์แบบนั้นแพทก็ให้เขาไปอยู่กับคนอื่น เพราะแพทเคยผ่านโมเมนต์นั้นมาแล้วแล้วมันไม่ได้วัดเลยว่าชีวิตเราจะยืนยาวถ้าอยากมีโมเมนต์นั้นแพท ให้เขาไม่ได้แล้ว ถ้าเขาอยากก็ให้ไปหาคนใหม่เราคุยกันแล้วแพทไม่อยากมีภาพวันนั้นแล้วเราผ่านไปแล้วพูดจากใจปีครึ่งจะสองปีที่ผ่านมานี่ไม่ใช่ครั้งแรก ตั้งแต่ก้าวเข้ามาแพทบอกเลยว่าไม่คิดแต่งงานแล้ว แพทยังพูดถึงเรื่องการมีลูกว่าถ้าเขาอยากมีน้องอีกคนคุยกันแล้วว่าร่างกายแพทไม่ได้แล้วแพทฝากไข่ไว้แต่แค่คิดว่าตัวเองจะท้องใหญ่ขึ้นอีกครั้งแพทรับตัวเองไม่ได้แพทก็บอกเขาเหมือนกันว่าถ้าอยากมีก็ให้ไปหาคนอื่นเลยที่พร้อม ส่วนพี่เขาก็บอกเป็นร่างกายแพทแพทเลือกเธอถ้าวันไหนไม่มีความสุขให้เดินออกไปเลยทุกวันนี้เราอยู่กันด้วยความสุขเหมือนกันถ้าเขาเข้ามาแล้วเป็นความทุกข์ของแพทก็ให้เขาออกไปแพทพูดกับเขาทุกวันถ้าวันนี้เขาเข้ามาในชีวิตแพทไม่ใช่กำไรไม่ใช่ความสุขก็ออกไปแต่ตอนนี้เขาคือความสุขไงเขาถึงยังอยู่ และเมื่อถูกถามว่ามีความสุขอยู่ในวงกลมสาวแพทก็เผยว่าตอนนี้เขาคือกำไรแพทมีวงกลมมีความสุขในระบบนิเวศของเรามีแพทมีงานเราลูกเราเมื่อคนนั้นเข้ามาเขาก็แค่เข้ามาเป็นกำไรมาซึมซับอยู่ในวงกลมของแพทได้แพทไม่ใช่ตัวสีแล้วหาอีกครึ่งนะวันนี้แพทคือวงกลมวงหนึ่ง ที่มีระบบนิเวศอยู่ในนี้ perfect แพทมีความสุขทุกอย่างแล้วถ้ารับใครเข้ามาแล้วร้องให้เสียใจก็ออกไปจากระบบกูซัก พูดกับเขาเสมอว่าไม่ชอบเซอร์ไพรส์ทุกอย่างเปลี่ยนหมด เมื่อเราโตขึ้นเราเจออะไรมาเยอะมากกว่านี้เราก็บอกเขาเลยว่าอย่าเซอร์ไพรส์มีอะไรให้พูดกันตรงๆอย่ามาทำโมเมนต์คุกเข่าให้พูดไม่งั้นครั้งต่อไปอาจเป็นว่าไม่ก็คุยกันเลย แพทยังเผยอีกว่ากับคนนี้อายุน้อยที่สุดคือสิบสี่เราเลือกสมองอายุไม่มีผลสมองเขามีผลเพราะเราเคยเจอสิบปีก็ดูว่าโอเคแต่อาจไม่ตอบในบางจุดก็ไป ตอนแรกแพทติดตรงนี้มาตลอดแพทไม่ชอบเด็กกว่าอายุเท่ากันยังเรียกพี่เลยแต่วันนี้เมื่อเราเปิดใจมันเป็นแค่ตัวเลข เราเลือกสมองเขาจริงๆและสไตล์แพทเหมือนจะนำตลอดแต่ก็อยากเป็นผู้ตามบ้างเขาเข้ามาในชีวิตเราตอนนี้เรารู้มาว่าเขาเหนื่อยอยากให้เขาพักแต่เขาไม่พักก็พูดกับเขาทุกวันว่าพักได้นะถ้าเหนื่อยเกินไปให้เดินออกจากเราไปเลยถามเขาได้ว่าโดนกี่รอบแล้วไม่เคยง้อเลยสักครั้งถ้าอยากมีตัวตนก็ให้ออกเพราะแพทไม่พร้อมมีตัวตนอะไรกับใครทั้งนั้น ณวันนั้นเขาไม่เข้าใจทำไมคนนั้นได้เปิดแต่เขาไม่ได้เปิดเราก็บอกว่า ถ้าอยากมีโมเมนต์นั้นก็ออกไปเราบอกเขาตรงๆว่าตอนนี้เราเบื่อเขาจริต เราชอบคนง่ายแต่รักคนยากไม่งั้นจะไม่เลิกกันภายใน สี่ถึงห้า เดือนเราต้องปรับตัวกันเยอะมากบางคนเปิดไปสุดท้ายก็ปิดภายในหก ชั่วโมง ก็มี แปดจี ตอนนี้เราคิดถึงลูกและให้ลูกช่วยเลือกถ้าลูกโอเคเราก็ไป แพทรู้ว่าเขาเหนื่อยมากแพทไม่ยืดหยุ่นแพทมีแผนแพททำงานไม่เคยคิดจะเกษียณแม้แต่วันเดียวเวลาเกษียณคือวันที่ไม่มีใครเอาแล้วจริงๆงานไม่จ้างแล้ว ถ้ายังมีคนจ้างแพทจะสู้แพทจะทำจะไม่หยุดโอกาสไม่ใช่อากาศแพทเชื่อว่าโอกาสไม่ได้มาให้ทุกคนบางทีมันมาแล้วเราต้องคว้ารู้ว่าบางอย่างเราเหนื่อยมากเรื่องเยอะจังเลยไม่อยากทำแต่ลองทำดูก็ได้ถ้าเหนื่อยมากก็หยุดแต่ลองไปก่อนเผื่อมัน work ดีกว่าไม่ได้ลองอะไรเลย และเขาต้องตื่นและนอนเวลาเดียวกับเราซึ่งสำคัญมากเพราะแพทเป็นคนจะไม่ยอมนอนตื่นสายแพทนับเวลานอนต้องนอนแปดชั่วโมงเท่านั้นเสาร์อาทิตย์ไม่มีงานก็ต้องนอนตื่น หกนาฬิกาห้านาทีและนอนสามทุ่มซึ่งแปลมากคนอื่น ที่มาใช้ชีวิตกับแพทจะเข้ากันยังไงแพทเป็นอย่างนี้เพราะเราดูแลคุณแม่เราไม่รู้เขาจะไปวันไหนจะหมดลมหายใจหรือหยุดลมหายใจวันไหนเรานอนน้อยหน่อยก็ได้ตื่นเร็วหน่อยเพื่อจะได้มีเวลาอยู่กับเขาเยอะหน่อยเราไม่เคยละเลยดูแลคุณแม่สักวัน